วันนี้ก็จะมี ขบวนเสด็จนะครับ คือนักท่องเที่ยวจะได้เห็นนะครับตรงประตูช่องกุดนะครับ โทษครับ รอยยิ้มของต่างชาติก็จะได้เห็นนะครับเห็นองค์พระเทพ ที่เสด็จ นะครับเสด็จออกจาก ตรงประตูช่องกุดนะครับ ออกมาแล้วครับ นับว่าเป็นบุญนะครับวันนี้ก็ได้มาเห็น ขบวนเสด็จ อีกแล้ว อาองค์พระเทพ ไปแล้วครับ นับว่าเป็นบุญนะครับ โอ้โหต่างชาติก็คงจะแปลกใจนะครับ ขั้นที่สองนะครับพระเทพเสด็จออกจาก ประตูช่องกุดนะครับวันนี้ โอ้ต่างชาติอึ้งเลยครับ นับว่าเป็นบุญนะครับวันนี้ที่ได้ เฝ้ารับขบวนเสด็จพระเทพอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หลายครั้งที่บาวบูได้มานะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอีกหนึ่งมื้อนะฮะ ของตัวเองนะครับ บนเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางท่าเตียนนะครับ มองเห็นวัดอรุณนะครับฝั่งนั้นจะเป็นวัดอรุณ คือต่างชาติเยอะมากเลยนะครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ไทยนะครับ โชว์ไว้นะครับให้ต่างชาติได้เห็นได้ชื่นชมนะครับ ครั้งก่อนที่บาวโบเคยมานะครับก็ถือว่าได้เป็นบุญอีกหนึ่งครั้งนะครับได้ เฝ้ารับขบวนเสด็จนะครับโดยที่ตัวเองบ่ฮู้เลยครับว่า จะมีขบวนเสด็จ เคลื่อนขบวนมาจุด ที่ตัวเอง บังเอิญมาเนาะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็จะเป็นวัดวัดโพนะครับ ถ้าเขายางเนี่ยจะเห็นนะพี่น้องนะจะเห็นวิวหลายๆอย่างเลย วิวของมุมมุมหลายๆมุมของเมืองไทยนะครับ นี่เลยครับต่างชาติเขาจะเห็นเขาจะชอบดูนะครับ งามครับงามวัฒนธรรมไทย ถ้าเราลงเรือจะลงเรือตรงนี้ฝั่งนี้ ลงเรือไปท่าเตียน ลงเรือไปวัดอรุณนะครับ โอ้โห ที่บาโบยางมาทุกท่านนะฮะฝั่งนี้จะเป็นวัดโพนะครับ สะดุดตาฝั่งนี้ มองทะลุไปเห็น พระปรางนะครับวัดอรุณ คือจะเป็นที่สะดุดตา ก็เป็นมุมที่สวยนะครับเป็นมุมที่ อาจจะมี เรื่องราวและ ประวัติความเป็นมานะครับ เดี๋ยวบาบูจะล่องยางทะลุไปเบิ่งว่าจะเห็นอีหยังแหน่
ไม่แต่นั่งได้ไหมก็นั่งได้
จุดนี้ลมก็จะพัดมาเย็นๆเลยพี่น้อง เหมือนเป็นซอยเนาะพี่น้องเป็นซอยเข้าไปร้านอาหาร โอ้โหลมพัดเย็นลมพัดเย็น โอ้ เอาละท่านผู้ชมบาโบจะข้ามไป วัดอรุณเนาะจะเดินทางไปตรงท่าเรือท่าเตียน เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปท่าเรือท่าเตียนกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เดินทางไปน้ำบาวโบเบิ่งว่าจะข้ามไป เห็นจุดอย่างแน่ที่สวยงามเนาะ
小七，小七是最小的。
บาวโบกับยางย้อนกลับมาทางเก่าพี่น้องนะฮะจะ ไปท่าเตียนนี่เลยตุ๊กไทยฝรั่งก็ ฝั่งนี้ก็จะไปท่าเรือนะครับเดี๋ยวลองยางไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะครับว่า จะมีท่าเรือหรือบ่หรือว่าบ่าวโบมโนไปเองเนาะ แต่ก็บอกได้เลยว่าเป็นท่าเรือเก่าแก่ ฝั่งท่าเรือท่าเตียนนะครับก็จะมีประตูดินนะครับ บาวโบเคยอ่านหนังสือนะครับประตูดิน อ่า ความเชื่อหรือว่าอันนี้เรื่องจริงนะเป็นความเล่าบอกว่า อ่าแถวๆนี้จะมีประตูดินนะครับก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดก็จะมี อ่า สาวชาววังที่ออกมาตลาดแล้วก็จะมีหนุ่มๆที่ อ่า ทำงานในตลาดนะครับก็จะมาแอบย่อมย่อมมองมอง สาวงามชาววังนะครับบน ประตูดินนะฮะ บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดเนาะ ก็เลยเป็นคำที่มาของคำว่าเจ้าชู้ประตูดิน เป็นท่าเรือเก่าเลยนะครับ โอ้ ยอมรับพี่น้องยอมรับว่า นักท่องเที่ยวเพิ่นเก่งเนาะ ฮู้หมดนะฮะทุกจุดนะฮะ ของเมืองไทย เดินทางไปไสเดินทางมาไส เรือเต็มแล้วเดี๋ยวเรารอขึ้นเรือรอลงเรือนะฮะ เป็นเหมือนท่าเรือนะครับท่าเรือโพอรุณ เป็นไม้นะครับเป็นไม้ ตอนนี้เราจะ เอ่อเดินทางนะครับไปลงเรือแล้วก็จะ ซื้อบัตรก่อน
นั่นแหละไปสองคน
สองคนสิบบาท
เออถูกต้องก็พอดีอ่ะเนอะสี่โมงสี่โมงกว่า
นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือนะครับเรือท่าเรือโพอรุณนะครับเราจะข้ามไปวัดอรุณ ว้าวนักท่องเที่ยว จะมองเห็นนะครับมองเห็น วัดอรุณ เดี๋ยวบาโบจะข้ามไปตรงนั้นพี่น้อง แล้วก็ย่างเข้าไปด้านในเนาะ บรรยากาศภายในเรือก็มีแต่ชาวต่างชาติเด้พี่น้อง หลายคนหลายคนก็สงสัยว่าบ่มีชูชีพเนาะ ก็จะเห็นสีส้มๆด้านบนจะเป็นชูชีพ
กับเอเชียเอเชียนะ
อันนี้เป็นเรือเหมาบ่อย
เรือเหมาเรือเหมา
ครับเรือเหมาอันนี้จะเป็นเรือ เกิดมาเรืออย่างตัวนั้นตัวนี้
เรือด่วน
เรือด่วนเจ้าพระยา
อันนี้เรือด่วนเรือด่วน ขนาดกลาง
อ๋อ
ยังมีเรือหางยาวที่ ที่ที่ อ่าบริการท่องเที่ยวนะเรือเรือเรือหางยาวขนาดนั้นไส้เนี่ยเรือด่วน
ครับครับ ครับผม โอ้โหมุมนี้สวยมากครับพี่น้องครับ เรือสามสี่ลำห้าลำจ่อเพื่อจะเข้าไปท่าเรือวัดอรุณนะครับ โอ้โห สุดยอดท่องเที่ยวไทย บาโบข้ามจากท่าเรือท่าเตียนนะครับก็จะข้ามมา ที่ท่าเรือ คุณแม่เผือกนะครับ ถึงแล้วนะครับท่าเรือวัดอรุณ มีแต่ ชาวต่างชาตินะครับพี่น้องครับโอ้โห ก็จะมีป้ายบอกทางเลยฮะท่าเรือท่าช้างวัด โคสิธาราม อันนี้ก็จะตามป้ายนะครับก็จะ อนุสรณ์อนุสรณ์ท่าเรือคุณแม่เผือก